บคุณน่ะพากันกินแต่สะออนแท้เนาะ ซะมาหลายแท้ กินน้ำแน่ ถุงนี่เขาจองแล้วถุงนี่เขาจองละ เขาจองละเด้อ
ความลับนางฟ้าความลับนางฟ้า
เขาจองละเด้อ อุ้ยโปเต้อ้วนขึ้นว่ะ
อ้าว
บ่
ไม่ได้อ้วนท้องค่ะ
คนเบิ่งนางหลายเด้อ เอาคือนางสองคนวะ กินหลายได้อสองคนนี่ นี่ผู้กินหลายก็มูนี่แม่นผู้นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวสุธิรัก
ว่าท่านได้กิน
เป็นไงเป็นไงบ้างพูดอะไรหน่อยไหม
ติบทอง
พูด พูดอะไร นี่ไหมพูดอะไรหน่อยไหม
ยาระบาย
จะระบาย เนี่ยคนสวยตัวนี้ ลืมชื่ออ่ะ ลืมชื่ออ่ะชื่ออะไรนะ
ข้าวฟาง
อาจากศรีสะเกษบ่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด ข้าวฟ่าง
น้องเข้าตอกแตกค่ะ
โอ้มาน้ำขนมมาน้ำอันนั้นน่ะบ่
มาน้ำลูกกอล์ฟค่ะ
เอ้า
น้ากับไม่เจน
บ่แม่นที่มานำกันสามคนที่หลังมันบ่
ค่ะ
เออมานำขนมมานำอีหยังล่ะอุ้ยกินเยอะว่ะมันหมูก็กินแหม
อ๋อเหรอ
แม่นบ่มันหมูดอเล่น ตรงนี้คือมืดอุ้ยเกือบเป็นยางหลอดเด้อสัว
เข้าในการให้คนเหรอเนาะ
<laughs>
คือบางทีมาเริ่มก็ให้เขาบังค่ะ
ใช้แตงโม มาหมองแจ้งๆดูล่ะ คนมีคนถามหาในคอมเมนต์
ขอไฟเลยค่ะ
ฮะ
ฮะ
ขอไฟให้น้องแตงโมเนี่ย
ดีค่ะ
ซิกดาว please มันอยู่ทางไหนดีวะ ไม่ทางไหน มันมืดว่ะว่าย่านอีหลาบ่ได้กิน นั่งลง เออ แตงโมเนาะ เคยอยู่วงหนึ่งมันบ่ใช่เคยพี่ก็เคยเห็นอายุเท่าไหร่นะ
ใช่แล้ว อายุ20 ปี
อายุ20 ปีเอ้า20 ปีนี่
20 20 41
21 ปีนี่เอาเขาเป็นหมู่กันเออเขาเป็นหมู่กันเขาเคยบอกกันเนาะ <laughs> เขาเคยบอกกันอยู่แต่มันคือคุณมันคือเด็กหน่อยวะ
แมนเอาเราเคยคุยกันอยู่
ก็แม่นาเด็ก
ไม่เขาเหมือนเด็กน้อยมากเลยเขาเหมือนเด็กน้อย 10 16 17เนาะ
ตัวเล็ก นิสัยก็ยังเด็ก
<laughs>
เออเป็นหยังคือเด็กมาอยู่วงสอง
หืม
เป็นหยังคือเด็กมาอยู่วงสองข่าวๆเลยบ่
เอาข่าว
อืม
ตอนนั้นก็เฮ็ดงานเนาะก็บ่สบายก็เลยลาลงจากวงหันบ่จบฤดูกาล
อืม อืม
ก็ลาลงก็เลยกลับไปพักอันปีนี้ก็ เห็นสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
ประกาศสมัครก็เลยอยากมาอยู่เบิ่ง
บ่
ใช่
เห็นเทื่อนึงอยู่ว่าบ่มาล่ะบัดนี้อีกเทื่อนึงว่ามาหรือบ่มานี่ไปเทื่อก็งง
ตอนแรกสิบ่มา
เออ
เอาก็ช่วงนั้นที่ว่าเขามีรบอยู่อุบลเด้ก็เลย
อ๋อโลบโอ้เจ้าของอยู่อุบลบ่
แม่นก็เลย
อยู่อำเภอใด
อำเภอสำโรง
โอ้ยสำโรง
แต่ว่ามันบ่ทันสีแดงดอกแต่ว่าเขาอพยพมาอยู่แถวเฮาแหม
มันบ่ อืม สีส้มสีเหลืองเนาะอืม
ก็เลยอยู่ก่อน บ้านนะไปมาเขาก็เศร้าเนาะก็เลยคิดว่าอุ๊ย จังใดบุก็ทักมาสมัครกับแม่จีน
มาอยู่แน่ลูก มาอยู่ในลูกว่าซั่นโอ้เป็นหมู่กันลืม
แต่ว่าปีนี้ไปอุบลบ่อยด้วยนะ
บ่
พวกเราไปอุบลบ่อยนี่
บ่
ใช่เราเคยโชว์บ่อยๆ
อยู่ไสเนาะบัดนี้แม่อยู่อุบลเฮาแฮ่งหลายอยู่
อืม
คนบ้านเดียวกันเนาะอยู่อุบลคือกันรู้จักกันอยู่ครับเคยคุยกันอยู่เคยไปเล่นนำกันอยู่ มาอยู่วงนี้ก็ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นอยู่วงนี้เป็นจั่งใด
ก็ดีก็โอเคมาเขามากอะ มีแต่หมู่ใหม่เนาะคือจังมาใหม่ปีแรกเลยเด้เพราะมีแต่หมู่ใหม่
อืม แม่น ก็เหมือนเราเป็นคนใหม่อย่างเงี้ยเออ
ใช่ ผู้คนไม่รู้จักกันเลยเข้ามาใหม่
เออ ได้เพื่อนใหม่หลายเนาะอืม
วันนี้ปีแรก
แต่ว่ากินยากดีเดะคนสนับสนุนคน support หลายแดนเรานี่
แม่
นี่เห็นบ่อย่างมื้อนี้แม่เลาก็ซื้อให้กินมีน้ำมีหยังพู้น
ไปสอบก็มีหนามีขนม
กะละหมอกกะละมัง หลายอย่างจักแม่นดีคักยังว่า
อยู่ดีกินดี
อืมอยู่ดีกินดีให้อยู่นำแหน่เด้อ ให้กินนำว่ะน้ำลายแตกล่ะ
มาแม่มาเกี่ย
ป้อนแหน่เตียง <laughs> เค้กเข้าหมู่ได้แล้วบ่เค้ก ไหน boyfriend อยู่ไหนอ๋อ boyfriend อยู่ข้างนอกบ่ บ่เข้าใจเด้อหั้น boyfriend daddy
เพื่อนแบบเพื่อนสนิทเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
No now แฟน
โอ้ดาลิงดาลิง ไม่มีเนาะ ใส่
อืม บ่มีล่ะ อืม หยอกเล่นซื่อๆนะครับกิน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  ได้เกือบ5 นาทีล่ะ เอออยากกินน้ำอยากกินน้ำ อยากกินน้ำเดี๋ยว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 ค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาแก้มไปไสล่ะ
น้องแก้มกวินตา
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดหัวหน้าเรา
ตอนนี้หัวหน้ายุ่งหลายย่านมาทันย่านมาทันน้อง
หัวหน้ายุ่งบ่บ่ทันหยัง นี่ก็นั่งอยู่สองคนบ่ให้เรากินนำบ่นี่
เอามาไม่มี
ทุกคนเรามาตินฟุ้งกันแล้ว
แกะให้เขากินหน่อยเตง
เต็งเขากินเปียกอ่ะ
กินเปียกคืออะไรอ๋อเปลือกอ๋อ
มานั่งเร็วหมดนะ
เดี๋ยวสิให้ป้อนป้อนแหน่
มา
แต่เปลี่ยนตะเกียบได้บ่ <laughs> กรุณารับประทานหมูสุกด้วย
เบรกมือมันก็กำแม่ ค่อยๆกำ
สวัสดีครับคนดูเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นนะ8บ่88บ่
88
88ท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อสิงโต
นี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
น้องขิมไปไหน พี่ขิมอยู่ที่เสียงสะกิดใจนะคะ
อืม
พ่อโจเอาหนังลงกลุ่มปิดแล้ว16 17
อืม
จะเอาหนังลงกลุ่มปิดแล้ว
กลุ่มปิดแนวใด
คืออะไร
จะสร้างแกเพิ่นจะสร้างกลุ่มปิดหรือเปล่าครับ
กลุ่มปิด
สร้างกลุ่มปิดสาวน้อยที่เพิ่นจะเอาเรานี่ไปแสดงจั่งซี้แหม ที่เห็นเพิ่นโพสต์นั่นแหม แม่นบ่
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นโชว์มั้งที่เป็นโชว์ให้คนมาเบิ่งน่ะแหมพ่อแม่มาเบิ่ง
น้องหญิงไปสัมภาษณ์น้องหญิงสิริวงศ์หน่อย หญิงสิริวงศ์ใครอะวงหนึ่งเหรอ
อ๋อคนที่สูงๆที่มาจากอันนั้นพ้องนั่นแหมอืม
งามๆอ๋อ โอ้ต้อง
เรายังไม่ได้มีโอกาสได้พบกันเพราะว่าเหมือนเราซ้อมสลับกันจั่งซี้แหม
แน่นอนเพราะว่าคนจะดูกรมพละ
เมื่อวานก็ขอบคุณคนดูนะครับอุ๊ยเยอะอยู่นะครับผมไปสัมภาษณ์วงหนึ่ง ยังครับยังเตงเหลือ1 นาทีครึ่ง งานวนอยู่นี่ล่ะแล้วก็วนมาหาผู้เก่า อยู่จังหวัดใดก่อน
อยู่เลยค่ะ
อ๋ออยู่เลย
ภูกระดึง
อยู่ภูกระดึง
มันจะมีเขียวอ่ะ
อืม
ภูกระดึงเอราวัณ ยังน้ำก็ไม่เคยท่วมอะค่ะ
ขาดใครบ่มื้อนี้
ไม่เคยท่วมน้อย อยู่ไฮลิ
บ่คือเอิ้นว่าแองกี้เบิร์ด มื้อนี้คิวเป็นแองกี้เบิร์ดบ่
จะเป็นกายสิน้องน้องน้อง
ขาดแองกี้เบิร์ดจักคนมา
อยากคนไม่ดี
แก้มคือนางเป็นตะลิโตนแต่มานั่งนี้มันนั่งแจ้ง ตรงนี้ไม่มีคนนั่งนี่
นี่มานั่งเนี่ยเรามีสองคนเอง มาครับเตง ครับเบส
ผู้ใดอยากเข้ากล้อง ผู้ใดอยากเข้ากล้องป้อมไปนั่งอันนี้อยู่นี่ไหม
อุ้ยเขากล้อง
ผู้ใดอยากเข้ากล้อง ผู้ใดอยากเข้ากล้อง บ่มีใครเข้ากล้องเลย
เขากล้องนั่นเอง บอแมนเอาดอกฟอง
สวัสดีครับน้องนิว
นี่ค่ะ
น้องนิวจิ๋ว
นางพานเข้าสามดอกกับประธานเข้าทั้งสามดอกไม่อยากเขากองพระเอก
มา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  นางเอกไม่เขาเลยครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะรักเขานะคะ ฝากติดตามเลยนะคะ
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
น้องฟ้าเขาก็เป็นคนสีอายเป็นคนหล่อบ็อกเซอร์ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นบอกครับ
นั่นค่ะ
ปิดคลิปด่วนเอาฝากยัง
ฝากนางเอกสาวโต้น้อยๆลอยโลดเลยนะคะ
ตัวน้อย ปิดคลิปหน่อยเร็ว
บ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณแม่มามีเอมมี่นะคะที่เลี้ยงหมูกระทะในเนื่องวันคล้ายวันเกิดแม่เอมมี่นะคะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่
ครับ
พวกหนูได้อิ่มปากอิ่มท้องพวกหนูอิ่มอกอิ่มใจมากเลยแม่เอมมี่เมตตาพวกหนูขอบคุณนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่มามีเอมมี่
ครับผม ครับเตงบ๊ายบายครับ